ในการที่เอาไปใช้ในการเป็นแผน planning อย่างเงี้ยนำมันไปใช้ แต่ปีนี้เรามุ่งเป้าไว้อย่างมากเลยว่ามันจะถูกกระบวนการจัดการตัวเองเนี่ยแผนเราต้องทำให้มันเกิดประโยชน์และแผนต้องเอาในส่วนที่ดีก็คือหน่วยงานปีนี้นะมีหน่วยงานหลายหน่วยที่ที่มาร่วมกับเรา ไม่ว่าเป็นทางมหาลัยมาเป็นทางสภาเกษตร และก็เป็นทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน และก็ยังเจ้าหน้าที่ปอช ทุกฝ่ายก็ยอมรับความจริงว่าเราต้องมาจับมือกัน จับมือกันในสร้างแผนในฐานะแผนนี้ให้มันแผนที่นำไปสู่ความเป็นจริงมีแผนเอาไปใช้ได้และแก้ปัญหาได้เป็นขั้นเป็นตอนไป ถ้าเกิดว่าหลายส่วนนะครับเราทำร่วมกันขนาดนี้สิ่งที่ข้อดีเราอยากเห็นก็คือมันจะแก้ไขปัญหาของของชุมชนในพื้นที่ตำบลเรา ไปในทิศทางที่เราต้องการได้ สิ่งที่เราได้ก็คือได้แบบ ได้มา แต่ไม่ได้มาเพราะความที่เราต้องการอยากจะได้ เพราะฉะนั้นจากหลายฝ่ายมาร่วมกันเนี่ยสิ่งที่ดีเกิดขึ้นคือหลังจากนี้ต่อไปแผนมันถูกมาใช้ได้จริง และท้องที่อย่างที่เราเคยคุยกันถ้าท้องที่มันของงบประมาณได้จริงเนี่ย และเราได้ทำกระบวนการมาต่างๆเหล่านี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะตอบโจทย์ในพื้นที่ชุมชนเราได้
แผนของตำบลบึงกาสามนะคะ แต่วันนี้เราทำเฉพาะส่วนของมาวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกันที่ให้พี่น้อง
ทีนี้เรามาดูดูดู ปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ส่วนทิศทางที่เรากำหนดแต่เดี๋ยวคงต้องร่วมกัน
ค่ะ
คงไม่ร่วมกันเฉพาะภาวะเกษตรแต่ผมในส่วนที่ฐานะมีปฏิสัมพันธ์อยู่กับหน่วยงาน
ค่ะ
คิดว่าต้องการหน่วยงานทั้งหมด หลังจากที่เรามีแผนแล้วเรื่องแต่เรื่องใครรับผิดชอบ และใครเป็นผู้ประกบ
ค่ะ
เราต้องการแบบนั้น คือส่งให้แล้วเราก็จะตามนะ
ค่ะ
หลังจากนี้เราไปคงไม่ให้ใส่มืออย่างเดียว ต้องมีการทวงถามสามเดือน สองเดือนสามเดือนหรือครึ่งปีต้องถามว่าในสิ่งที่เราขอไปนั้นเชื่อว่าทุกชุมชนมีคนอยู่แล้ว แต่คนที่ลุกขึ้นมาทำไม่ได้แก้ปัญหาของตัวเอง แค่แต่ก็ไม่มี กำลังที่จะช่วย ถ้าเกิดเราคิดว่าคนเขามีกำลังเรามีทรัพยากร เราไม่ต้องทำหรอกครับหน่วยงานเพียงแต่เรารู้ว่าจะช่วยเขาอย่างไงอันนี้ต่างหากเป็นสิ่งที่สำคัญส่วนปัญหาทั้งหมดเนี่ยเชื่อว่าชุมชนที่มีอยู่เขาก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาแก้ปัญหาของตัวเองทีนี้จึงมุ่งหวังมากนะครับกับเรื่องของการทำแผน และการชวนพี่น้องชุมชนลุกขึ้นมาจัดการปัญหาของตัวเองให้มากที่สุดนะครับเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะท่านขอบคุณมากค่ะ